กราบสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะฮะก็ หายหน้าหายตากันไปนานนะครับสำหรับพอดแคสต์นะฮะก็สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ Inside Tank Thailand เนี่ยจะมีรายการชื่อว่า RC Tank Podcast เนี่ย เป็นประจำนะฮะตีซะว่าอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะฮะแต่ด้วยความที่ ช่องเก่าหาย เพจตีว่าหายแล้วกันนะครับเพจเก่าเนี่ยก็เลยเริ่มมาตั้งแต่ EP 1 เลยนะครับซึ่ง EP นี้ก็เป็น EP แรกนะของ Podcast ก็จะมีอะไรแบบว่าเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็ต้องเอาตั้งแต่แนวเพลงเลยแนวเพลงหน้ารอก็จะเปลี่ยน ไฟจัดแสงอย่างที่เห็นก็จะเปลี่ยนจากปกติจะไม่ใช่อย่างนี้จะไม่ได้ขยันจัดขนาดนี้นะครับ แล้วก็ตัวเรื่องเนื้อหาเนี่ยก็จะค่อนข้างเข้มข้น มากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนครับนะฮะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของตัวรับ IR นะครับเป็นอัปเดตล่าสุดนะครับคือวันที่ ไปจัดมินิทัวร์นาเมนต์ที่เซียมานะฮะน่าจะประมาณวันที่ 18 มีโอกาสได้ลอง test ครับ ลอง test IR ระยะของ IR นะครับระยะของ IR เนี่ยมีผลอย่างไรนะครับต่อการยิง หรือต่อการแข่งขันเนี่ยผมมองตรงว่าค่อนข้างสำคัญไม่แพ้กับการส่งสัญญาณนะครับ ผมจะไปที่ประเด็นแรกก่อนว่าทำไมผมต้องถึงมาพูดเรื่องตัวรับ IR ถ้าใครยังไม่ get อันนี้ เดี๋ยวผมอันนี้ให้ดู นี่เป็น IR นะครับ2ตัวที่เฮงหลงเนี่ยผลิตมา อุ๊ยอันเนี้ย เนี่ยจะเป็นรุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่จะเป็นงี้ที่แถมมานะแต่ที่มันเป็นสีเขียวเนี่ยคือพ่นเอานะครับเพื่อจะได้ไม่หายนะฮะ ข้อแตกต่างคือตัวนี้เนี่ยจะเป็นปลั๊กที่เป็นผมเรียกมันว่าไมโคร3 pin แล้วกันนะครับส่วนตัวเก่าอันนี้ก็ทำสีมาเหมือนกันตัวเก่าเนี่ย ขั้วมันจะมีการสลับกันนะครับถ้าไปใส่กับบอร์ดโบราณอย่างเช่นตั้งแต่บอร์ดแรก5253เนี่ยตัวขั้วตัวนี้จะต้องสลับกันแต่ถ้าเกิดเอามาใส่กับขั้ว 6.0 7.0 เนี่ยไม่ต้องสลับนะครับ ทีนี้คุณเห็นอะไรที่มันแตกต่างกันไหม2ตัวนี้ มืดไปนิดนึงนะฮะขออภัยด้วยไฟไม่พอ นะครับ ตัวนี้ซื้อนะตัวนี้ซื้อแยกตัวนี้เนี่ยตกประมาณ 390-400 บาทยังไม่รวมส่งนะครับตัวนี้เนี่ยแถมมาวิธีที่2ตัวนี้ทำงานก็คือรับโค้ดจากอินฟราเรดตัวส่งสัญญาณมาเข้าเพื่อประมวลผลแล้วก็สั่งให้บอร์ดเนี่ยโดนยิงหรือไม่โดนยิงเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ ตัวข้างในของรุ่นเก่าเราพูดถึงรุ่นเก่ากันก่อนตัวรุ่นเก่าเนี่ย มันจะมีองค์ประกอบหลัก2อย่างด้วยกันที่ทำให้มันรู้สึกว่าแพงและดีกว่าตัวใหม่นะฮะอย่างแรกคือตัวรับสัญญาณของมันเนี่ยจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบสี่เหลี่ยมเป็นยังไงผมเอาให้ดู นี่คือตัวรับแบบสี่เหลี่ยม คุณเห็นปะ มันจะเป็นสี่เหลี่ยม ไอ้เงินที่เห็นเนี่ยมันเป็นแค่แบบ เหมือนเป็นเคสเฉยๆแต่ถ้างัดออกเนี่ยมันก็จะเป็นแท่งดำๆปกตินะครับเป็นสี่เหลี่ยม ถามว่าเป็นสี่เหลี่ยมแล้วดีอย่างไรนะฮะการรับแสงของมันเนี่ยมันจะยอดเยี่ยมกว่าแบบปกตินะครับ ก็คือ ตัวสี่เหลี่ยมที่ว่าเนี่ยมันจะหันหน้าขึ้น อันนี้คือด้านบน หันหน้าออกข้างบน ทีนี้เนี่ยถามว่าแสงมันเข้าไปได้ยังไงนะฮะเห็นตะแกรงนี่ปะมันจะมีร่องๆอยู่นะครับถ้าเกิดแล้วว่าเราแกะตัวนี้ออกมา แกะแผ่นๆนี้ออกมา เราเจอกับ ฟิล์มดำๆคล้ายๆกับแบบเนี้ยนะครับ อยู่ข้างใน แล้วก็จะมีจุดรวมแสงอยู่ข้างใน เพื่อที่จะสะท้อนแสงทั้งหมดเนี่ยให้ไปอยู่ที่ตัวรับ IR นะฮะนี่คือข้อแตกต่างนะฮะดูเทคโนโลยีมันดูค่อนข้างแบบโอ้โหหวือหวามากนะฮะซึ่ง ก็ไม่ใช่เฮงหลงยี่ห้อเดียวที่ทำแบบนี้นะครับมีของทามิยา ไทเก้นนะครับหรือมาโต้เขาก็จะใช้ตัวรับ IR หน้าตาแบบนี้นะครับ และต่อมาแบบนี้มันเป็นยังไงล่ะ เราจะสังเกตได้เลยว่าไอเนี่ย เป็นแค่ฟิล์มดำๆข้างในมีหลอด IR เหมือนกันนะเป็นหลอดรับมี3เส้นเหมือนกัน แต่ ปกติแล้วนะครับคนเล่นรถถังเนี่ยโดยส่วนมากเนี่ยจะเล่นกลางแจ้ง พอมันเล่นกลางแจ้งแล้วเกิดปัญหาอย่างไรพูดกันง่ายๆเลยมันคือแสงแดดนั่นแหละมันคือแสง UV มันคือแสงความร้อนนึกออกใช่ไหมซึ่งมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าถามว่าเฮ้ย แสงจากพระอาทิตย์ที่ใช้อินฟราเรดไหมแสงก็คือแสงแต่รังสีอินฟราเรดเนี่ยจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแปลว่า พระอาทิตย์เนี่ยปล่อยรังสีอินฟราเรดมาด้วยเท่ากับว่ามันจะมากวนตัวนี้ ทำให้โค้ดการยิงของรถอีกคันหนึ่งจะมายิงเข้า IR ตัวเนี้ยยิงไม่ได้เพราะว่าติดแสงอาทิตย์ซึ่งใช่แหละนะครับเรามีการ ทำตัวครอบมันออกมาซึ่งเดี๋ยวจะ ให้ดูเป็นทีละ step นะครับทำความรู้จักกันก่อนหลักการมีแค่นี้นะครับหลักการมีแค่นี้ ทีนี้ มันมีปัญหายังไงนะครับ จำที่ผมเกริ่นไปตอนแรกได้ไหมว่า วันที่18วันที่เซียเนี่ย18แล้ววะ18มีนามั้งถ้าจำไม่ผิดที่เซียเนี่ย test IR กันโดยใช้ตัวรับตัวเนี้ย ตัวใหม่แบบนี้เลยนะ มีตัวนี้เลยที่ผมใช้คือตัวนี้เลยสีเขียวกับอีกตัวหนึ่งเป็นแถมมาจาก King Tiger นะครับของน้องสมาชิกของใหม่เลยนะ <coughs> ทีนี้ test ระยะยิง ถอยไปประมาณ10-15 เมตร ไอ้คันที่ติดเห็ดของผมเนี่ยไอเนี่ยไอสีเขียวเนี่ย ยิงเข้า แต่ผมยิงอีกคันหนึ่งไม่ได้ทั้งที่ เหมือนกันนึกออกไหมสเปคเดียวกันและไอ้นั่นของใหม่ด้วยเพิ่งแกะด้วย แต่ผมลองสลับตัวรับ IR เอาตัวเนี้ยของผมสีเขียวเนี่ยเอาไปใส่รถเขาแล้วเอาของเขามาใส่รถผมกลายเป็นว่าผมโดนยิงไม่ได้ ทีนี้ เกิดข้อถกเถียงกันอีก เอา ตกลงว่าไอเนี่ย มันมีแบบ รับดีกับรับไม่ดีอีกเลย เก็ตป่ะทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าไอตัวรับเนี่ย แบบไหนมันดีหรือไม่ดี คือไม่ได้แยกเวอร์ชันเก่าใหม่นะ แค่แบบเนี้ยแค่ทรงเนี้ยมันดีหรือไม่ดี คือผมบอกงี้ วิธีการแข่ง IR เนี่ย เราจะมีพื้นที่ไม่เกิน 6 เมตร ทีนี้ในระยะ 5-6 เมตรเนี่ย มันยิงกันได้อยู่แล้วแหละ ถ้าเป็นไอเนี้ยนะ แต่ถ้าเกิดว่าไอตอนเรา test เนี่ย ที่ผมบอกว่า test ที่เซียเนี่ย ผม test ระยะ 15 เมตร ใช่แหละ มันตัดปัญหาครับ เราจะใช้ แบบนี้ ในการแข่งขัน หรือในการ battle แบบเล่น ๆ กันก็ตาม นะฮะ ถ้าใครตาม Insight ก็จะรู้ว่าทาง Official Insight เนี่ยจะไม่จัดแข่ง IR แล้วนะ แต่ทำไมกูต้องมานั่งพูดเรื่องตัวรับ IR อีกนะครับ มันเป็นอย่างนี้ คือมาตรฐานในการรับส่งสัญญาณ IR เนี่ย มันจะมีข้อที่มันแบบว่าแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ ถามว่ามือใหม่ควรต้องรู้ไหม ถ้าคุณไม่ได้เล่น IR คุณก็ปล่อยจอยเลยครับ คุณไม่ต้องไปสนใจแม่งหรอกว่าเฮ้ยไอตัวรับกูรับได้กี่เมตร ไอตัวส่งกูรับได้กี่เมตรอะไรไหมไม่ต้องไปสนใจแม่งนะฮะ แต่ว่าที่ผมมานั่งพูดเนี่ยเพราะว่า กรณีที่กลุ่มอื่นจัดแข่งแล้วเนี่ยกติกาที่เขาวางเอาไว้พวกกฎการ maintenance ต่างๆเนี่ยมันควรจะต้องเข้มงวดแล้วก็ทำให้เป็นมาตรฐานนะครับ บางคนเหมือนกันนะฮะเหลี่ยม เหลี่ยมจัดแบบนี้ที่ผมบอกแกะตัวเงินเงินข้างในมามันจะเป็นฟิล์มดำๆใช่ไหม พวกเอาอะไรนะปากกาเคมีไประบายนะ เพื่อให้แบบรับไม่ได้รถตัวเองจะได้เป็นอมตะก็มีแต่เวลา test ใกล้ๆเนี่ยมัน test โดนนะ แต่เวลา battle จริงแล้วมันอยู่กันไกลไงยิงกันไม่ได้ก็มีนะครับ ก็เลยจะบอกว่าหาตัวรับ IR ที่เป็นกองกลางนะฮะแล้วก็ตัวรับ IR ที่ได้มาตรฐานทั้งคู่นะครับ อาจจะหาเป็นแบบนี้ที่รับได้ระยะ 15 เมตรทั้ง 2 ตัว หรือ แบบนี้ไปเลยนะฮะ ให้มันเป็นมาตรฐาน ทีนี้ มาเข้าเรื่องกันที่ว่า แล้วไอตัวเก่ากับตัวใหม่เนี่ย มันใส่กับบอร์ดโบราณได้ไหม ตัวใหม่ใส่กับบอร์ดเก่าได้ครับ แล้วก็ตัว IR ตัวรับตัวเก่าเนี่ยใส่กับบอร์ดใหม่ได้ไม่มีปัญหา ทีนี้ที่มันจะมีปัญหาคือการอ่านค่าโค้ดของ IR เนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน ระยะนะครับที่หวังผลได้เนี่ยมันอยู่ที่ 15 เมตร ในกลางแดดถ้าใส่ตัวนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวนี้เนี่ยถ้ากลางแดดนะระยะ 1 ช่วงคันรถเท่านั้น ยกเว้นจะต้องทำตัวครอบ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะขยับไมค์นิดหนึ่งเรามีบอร์ดแร่ นะฮะ 5.2 5.3 6.0 และ 7.0 อ่ะ แบบนี้นะครับ ผมจะแบ่งครึ่งไว้อย่างนี้ นะครับ ตั้งแต่แร่ 5.2 5.3 เนี่ยยิงกันได้ปกติ จะใส่ตัวรับแบบไหนก็ได้ เวอร์ชั่นไหนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น 6.0 ขึ้นไปอ่ะเราพูดกันถึง 6.0 ก่อน 6.0 ไม่สามารถยิงกับ 5.3 ได้นะครับ ไม่สามารถยิง 5.3 ได้หมายความว่าไงในความหมายของผมคือมันยิงกันตอน test อะยิงกันได้ 6.0 นะกับ 5.3 ยิงกันได้แต่ในระยะที่มันเกิน 1 ช่วงคันรถแล้วรับไม่ได้เหมือนกันผมจะตีไปว่าแม่งยิงกันไม่ได้ไปเลย 6.0 เนี่ยกับ 7.0 เนี่ยรับส่งกันปกติ 6.0 เนี่ยจะมีความ delay นะครับในการรับสัญญาณนะ 1.5 วิแต่ 7.0 ถ้ามายิงกับ 6.0 ไม่มี delay ครับ real time แปลว่าอะไรฮะแปลว่าถ้า 6.0 เนี่ยเอาไปยิงกับ 7.0 เนี่ย 7.0 จะเสียเปรียบนะฮะบวกกับว่า 7.0 มี 5 ฮิต 6.0 มี 6 ฮิตที่เหลือ 5 ฮิตหมดเห็นไหมฮะ 5 ฮิตตั้งแต่แร่ 5.2 5.3 หรือแม้กระทั่ง 5.1 5.0 อะไรก็ตามที่เป็นบอร์ดแบบโบราณโบราณที่แบบอยุธยาตอนต้นนะฮะนั่นแหละมันจะมีทั้งหมด 5 ฮิต 6.0 เนี่ยเสือกทะลึ่งมี 6 ฮิต และพอมา 7.0 ก็จะมี 5 ฮิตเหมือนเดิมทีนี้นะครับกติกาที่ควรจะต้องมีคือ delete hit delete hit นี่หมายความว่าถ้า 6.0 จะต้องยิงกับ 7.0 แบบเลี่ยงไม่ได้นะแต่จริงๆแล้วนะครับ 6.0 ถ้ายิงกับ 6.0 เนี่ย perfect 7.0 ยิงกับ 7.0 perfect นะครับถ้ามันข้ามรุ่นกันเมื่อไหร่ 6.0 กับ 7.0 เนี่ยมันจะมีปัญหาแน่นอนฮะอย่างไรนั่นก็คือ 6.0 เวลาระยะเวลาการโดนยิงจะ delay 1.5 วินาทีวินิดๆถามว่าวินิดๆเนี่ยมันมีค่าไหมมีนะฮะนี่บ้านนี่รถถังดูออกนะวาดโง่มากเลยนะครับคันนี้ไอ้7เนี่ยจะต้องโดน6ยิงดูไหมเห็นไหมดูจากการหันปืนไอ้7เนี่ยปืนมันเสดิร์ดไปข้างหน้าแต่6เนี่ยจ่อมานี่เลยถ้า6ยิง7ปุ๊บ7โดนยิงทันทีแต่ถ้าเกิด7หันมายิง6ได้ทัน6จะ delay 1.5 วินาทีนั่นหมายความว่าในกรณีที่7ยิง6เนี่ยในจังหวะที่ยิงไปแล้วเนี่ยและรถฝั่ง6ยังไม่สั่นเนี่ยไอ้7เนี่ยห้ามขยับเลยนะเพราะว่าอะไรฮะสมมุติถ้า7ยิง6ปุ๊บแล้ว7ยิงป้างแล้วหลบเข้าไปในบ้านหลังนี้6จะไม่โดนยิงเลยนะ6จะไม่โดนยิงเลยแปลว่าอะไรฮะ7เสียเปรียบไงแค่นั้นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งกรณีที่เราเล่น 6.0 หรือ 6.0S หรือ 6.1 ก็ตามเหมือนกันถ้าขึ้นด้วย 6 นะครับเวลาที่ไอ้บอร์ด 6 เนี่ยมายิงกับ 7 สมมุติว่ายิงสวนกันถ้าจังหวะนี้2คันหันปืนเข้าหากันแล้วยิงปุ๊บเข้าไปยิงพร้อมกันนะถ้ายิงพร้อมกันเสร็จปึ้มไอ้7เนี่ยจะโดนยิงแต่6จะไม่โดนยิงแปลว่าอะไรฮะแปลว่าตัวรับสัญญาณเนี่ยจะไม่ทำงานในกรณีที่รถเนี่ยมีการยิงสำหรับบอร์ด6นะเฉพาะบอร์ด6นี่แหละฮะผมถึงบอกว่า e 6.0 มันโกงคือง่ายๆว่าคุณไปเล่นรถถังปุ๊บสมมุติว่าผมนัดเล่นกับ M ที่ 6.0 มาผมขับ 7.0 ผมไม่ต้องแข่งผมก็รู้ว่ายังไง M ก็ชนะเข้าใจไหมฮะถ้าคนที่รู้ว่าไอ้6เนี่ยจะเป็นอมตะได้มันต้องยิงตลอดทุกครั้งที่คุณกดยิงอ่ะตัวรับจะไม่รับสัญญาณ AM ก็ยิงยับดิถูกไหมจอดอยู่เฉยๆก็ได้ยิงปังปึ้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 งโดนไม่โดนไม่รู้ยิงโปรยไปเลย เข้าใจไหมฮะทีนี้ผมก็เลยบอกว่าถ้าจะเล่นกันให้มันเนี่ย6ต้องเจอ6 7ต้องเจอ7อ่ะ อันนี้จบไหมฮะจบนะฮะจบนะฮะเพราะว่าไม่จบผมมันจะงงแล้วนะ อ่ะเราตัดไปเรื่องบอร์ดเฮงหลง มาที่บอร์ดแคนชูบอร์ดแคนชูเนี่ยเป็นบอร์ดที่เปิดตัวมาหลัง 7.0 หมายความว่า เทคโนโลยีของมันเนี่ยจะค่อนข้างไปทาง 7.0 มากกว่า จะเกิดอะไรขึ้นฮะ CS สมมติว่าบอร์ด CS เนี่ยจะมีปัญหาตรงที่ว่าเวลาที่รับสัญญาณเนี่ยจะรับเร็วกว่า 7.0 ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะฮะไม่ได้เคยทำคลิปทำเมื่อวานลงเมื่อวานเลยแล้วกรณีที่บอร์ด CS เนี่ยมายิงกับ 7.0 บอร์ด CS เนี่ยจะทำการ รับได้ดีกว่า 7.0 หมายความว่าอะไรฮะ 7.0 ถ้าเจอกับ 6.0 7.0 จะเร็วใช่ไหมแต่ถ้า 7.0 มาเจอกับ CS 7.0 CS จะรับได้เร็วกว่า 7.0 แปลว่าถ้า 7.0 เจอกับ CS เนี่ย CS ก็จะเสียเปรียบว่าผมจะไม่ลงลึกเกี่ยวกับบอร์ด CS ละกันนะฮะรถถังเนี่ยเวลายิง IR กันเนี่ยมันจะมีจุดสังเกตอยู่ประมาณ 2-3 จุด นะครับ 2-3 จุดในที่นี้คือเวลาโดนยิงแล้วเป็นยังไง ถ้าเป็น 6.0 เวลามันสั่นเนี่ยมันจะสั่นซ้ายขวาแต่ถ้าเป็น 7.0 เนี่ยมันจะไม่สั่นปืดๆมันจะตึกๆตึกๆอยู่กับที่ถ้าไม่ได้มีแบบอะไรต่างกันเลยนะครับ CS เนี่ยใส่พวก IR แบบนี้ได้หมดนะครับจะเป็นแบบนี้หรือว่าแบบนี้ใส่ได้หมดนะครับ สิ่งที่ CS เนี่ยมีข้อได้เปรียบใน ได้ข้อได้เปรียบกว่าเฮงหลงปกติเนี่ยมีแค่เรื่องเดียวนั่นคือ เสียง มีแค่เสียงเท่านั้นที่รู้สึกว่า CS เนี่ยจะได้เปรียบกว่าชาวบ้านเขานะฮะ สาย3 พินแบบนี้นะครับมี2ประเภทก็คือ3 พินปกติกับ3 พินที่เล็กกว่าปกตินะครับก็คือสมมุติว่า ตัวปกติเนี่ยเราจะใช้กับตัวรับแบบนี้ นะครับเราใช้กับตัวรับแบบนี้แต่ถ้าเกิดเราเป็นเล็กกว่าปกติเนี่ยมันใช้กับพวก 6.0 ซึ่งไอตัวบอร์ด 6.0 เนี่ยตัวพินที่รับสายสัญญาณของ IR เนี่ยมันจะเป็นตัวเล็ก เวลาที่คุณมีรถโบราณที่อยากจะแบบว่า เปลี่ยน ไปใช้เห็ดรุ่นใหม่เนี่ยก็ต้องแปลงสายดีๆนี่คือตัวครอบ IR แล้วสังเกตว่ามันเนี่ยอยู่บนตัวรับสัญญาณรุ่นใหม่นะครับไอเห็ดรุ่นใหม่เนี่ยแหละที่มันแถมมาเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันยิงกลางแดดไม่ได้ มันก็เลยจะต้องมีไอตัวครอบแบบเนี้ยมาช่วยนะครับเพื่อให้แบบว่าการทำงานแบบหลบแสง UV หลบแดดนั่นแหละเนี่ยเหมือนตัวเนี้ยนะครับ ซึ่งทำเพิ่มจะใช้ไม้โปรทำก็ได้จะปริ้นเอาก็ได้นี่คือของต่างประเทศทำมานะครับ ก็จะ เป็นลักษณะแบบนี้ ตัวครอบอย่างที่บอกครับว่าเราสามารถทำเองได้แต่ว่าเรื่องของระยะห่างเนี่ยก็ต้องดูเป็นพิเศษดูเป็นพิเศษนะเพราะว่าถ้าเกิดห่างไปยิงกลางแดดก็ไม่รอด ชิดไปก็ยิงกันไม่โดน นี่คือ 5.3 สังเกตว่า 5.3 เนี่ยพอร์ตที่อยู่ข้างบนนะครับ มันจะแบ่งเป็น 5 pin 5 pin โดยที่2 pin แรกเนี่ยเป็นตัวส่ง IR โดย 3 pin ข้างหลังเนี่ยจะเป็นตัวรับ IR ซึ่งบอร์ดที่หน้าตาแบบนี้ผมถึงบอกว่ามันต้องสลับสายนะครับ สายจากตัวรับเนี่ยมี 3 เส้น มันจะไม่ได้เรียง 1 2 3 เข้าที่บอร์ด มันจะเรียงจาก 1 แล้วก็ 3 กับ 2 จะสลับกันนะฮะอะไรลักษณะนี้นั่นแหละครับ ก็เป็นทั้งหมดนะฮะเกี่ยวกับตัวรับสัญญาณนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วก็ลองดูว่ารถตัวเองเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะฮะ หลักการคร่าวๆมันก็มีไม่เยอะมีแค่ส่งกับรับแค่นั้นเอง ทีเนี้ยรับเนี่ยรับแบบไหน รับแบบว่า สู้แดดได้หรือว่า รับแบบ ยิงกันไม่ได้กลางแดดมีแค่นั้นนะฮะมีแค่นั้น ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าขี้เกียจทำไปเนี่ย ไปยิงกันในร่มยิงกันในบ้านนะครับที่มันไม่มีแดดเข้าอะไรเงี้ยนะครับแสงแดดคือแบบ ไอความจ้าๆที่มันส่องสะท้อนพื้นอะไรเงี้ยให้มันไม่มีตรงนั้นนะฮะมันก็จะดีมันก็จะดีงามนั่นเอง ถ้าคุณขับ CS ยิงกับ 7.0 คุณต้องทำยังไงนะครับอันนี้แถมให้เล็กๆน้อยๆ ตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ CS กับ 7.0 ลักษณะรถอยู่แบบเดียวกันเลย ถ้ามันยิงสวนกัน ยิงสวนกันคือยิงพร้อมกันตึ้ม ถ้าเป็น 6 กับ 7 ถ้าเป็น 6 กับ 7 7 จะโดนยิงใช่ไหมแต่ถ้า CS กับ 7.0 ยิงกัน จะไม่มีใครโดนยิง เช่นกันครับ ถ้าเป็น 7.0 เหมือนกัน ถ้า 7.0 ยิงสวนกันจะไม่มีใครโดนยิง ไอ้คัน A เนี่ยยิงเร็วกว่าคัน B วิหนึ่งคัน B ก็จะโดนยิงไปเลยนะครับ อยู่ที่การกดนะฮะ แต่ผมบอกเฉยๆว่าในจังหวะที่กดพร้อมกันจริงๆเนี่ย โอกาสที่จะโดนยิงกันน่ะยากหรือว่าถ้าคุณยิงปั้งแรก ปั้งที่ 2 คุณยิงติดต่อกันนะไม่ได้แปลว่า IR จะออก มันยิงปั้งเนี่ย มันจะส่งเป็นรหัสมอสอะสมมติยิงคุณปล่อยมือเลยนะ แต่แสง IR มันยังออกอยู่ มันจะกระพริบนิดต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 ิดอะไรเงี้ย เพื่อเป็นการบอกโค้ดว่าโอเค เฮ้ย ฉันยิงคุณอะไรประมาณนี้นะฮะทำไมผมถึงบอกว่ายิงติดกันไม่ได้ เพราะว่า IR เนี่ยมันยังปล่อยโค้ดไม่หมด หรือคือสมมติว่าคุณยิงไปปึ้ง แล้วคุณยิงซ้ำตุ้ม คุณจะได้แต่เสียง คุณจะได้แต่เสียง แต่ IR ของชุดแรกเนี่ยยังไม่หมดคำถามก็คือทำไมต้องมานับวิกันขนาดนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าถ้าเกิดว่ามึงอยู่กันสภาพเนี้ยแล้วมึงว่าไอ้6วิ่งยิงปั้งแล้ววิ่งไปแอบเนี่ยในจังหวะที่วิ่งไปแอบเนี่ยไอ้7มันรู้ทันว่าไอ้นี่จะวิ่งไป7วิ่งมาสวนยิงปึ้มไอ้นี่จบไปนะ ถูกป่ะถ้าทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นไม่ถึง 2 วินาทีนะผมบอกเลยนะสมมติว่าถ้ามันอยู่ใกล้ขนาดนี้เวลาวินิดๆก็มีค่าครับรอบหน้าเนี่ยจะมาพูดกันถึงพวกระยะยิงแล้วก็ตัวส่งสัญญาณกันว่าโอเคมันเป็นยังไง แล้วก็รับมือกับมันยังไงได้บ้าง คือด้วยความที่ไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นมากับบอร์ด นึกออกไหมมันมากับบอร์ด เราไม่สามารถไปจูนได้ว่าโอ้ กูต้องตั้ง delay เท่านี้ตั้ง heat ตั้งนั่นตั้งนี่เท่านี้มันตั้งไม่ได้ฮะแต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือรู้ไว้นะครับว่า อะไรดีอุ้ยอะไรดีไม่ดีแค่นั้นเองตัวไหน ควรจะใช้ตัวไหนควรจะไม่ใช้ผมไม่ได้บอกให้ไปซื้อตัวนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีตัวนี้อยู่เนี่ย ควรจะทำยังไงให้มันยิงกันกลางแดดได้หรือตัดปัญหาไม่ต้องเล่นกลางแดดแม่งเลยอะไรประมาณนี้สำคัญเลยก็สายตรงไอ้พวกสายแปลงทั้งหลายเนี่ยพวกเล่นรถโบราณเนี่ยรถสมัยอยุธยาทั้งหลายเนี่ยหาสายแปลงไว้นะฮะหายังไงถามว่าอย่างนี้ไม่มีขายหรอกผมทำเองอันนี้ผมก็นั่งบักเกียวเองนะครับข้างนึงเป็นหัวใหญ่ข้างนึงเป็นหัวเล็กเนี่ย นั่นแหละเพิ่งรู้ไปเลยนะฮะบอร์ดเวอร์ชั่นใหม่ มันจะใช้โค้ดทามิยาแล้วบอร์ดเก่าๆเนี่ยตั้งแต่แรกจนถึง 5.3 เนี่ยมันใช้โค้ดเฮงหลงนะฮะมันเป็นคนละโค้ดกันไม่สามารถเปลี่ยนได้ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะฮะอย่าลืมว่าย้อนหลังมีใน YouTube แล้วก็EP หน้า ไอพอดแคสต์ EP หน้าเนี่ยอาจจะไปเจอกันใน YouTube นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่า YouTube ผมมันบินไปแล้วนะฮะทีเนี้ยมันยัง stream ไม่ได้บน YouTube ก็เลยมาอยู่ในเพจก่อนอ้อเรื่องระยะยิงใครรับเร็วกว่ากันเนี่ยแซนชูบอร์ด6บอร์ด7เนี่ยไปดูได้ใน YouTube นะครับอยู่ในนั้นผมทำคลิปไว้แล้วก็ ค่อนข้างชัดเจน นะว่า อะไร รับเร็ว กว่ากันนะฮะ6 7 แล้วก็แคนชูนะฮะอ่ะลองไปดูกันวันนี้ไปแล้วครับผม Tanny Chalala ครับขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม